โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ และที่คุณกำลังรับชมอยู่นี้ก็คือ Very Little Nightmare และ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะ มา เอ๊ะ น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย มาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ยชา โอเค ถึงไหนนะ เรามาถึง เฮ้ย เขาโมโหอะไรอะ เขาโมโหอะ ขู่ใหญ่เลย แต่เราไม่กลัวหรอก เพราะเราคือ น้องเตี้ยยังไงล่ะ เป็นเจ้าของบ้านเหรอ เนี่ยน่าเดินงองแงไปแล้ว <laughs> ผมว่าเป็นลูกเจ้าของบ้านแน่เลย อันนี้เตะแน่เลยอะ แล้วมันจะเดินมาใช่ไหม อ้าวก็ไม่นี่ อ้าว ก็ไม่มีอะไรนี่ กลัวไปทำไมวะ เนาะ ชิล ชิลได้เลย เฮ้ยเขาเป็นรูปปั้นว่ะ มีรูปปั้นเหมือนแบบเด็กมาบูชา เขาคือใครอ่ะ ตามไปดิ ตามไปดิ What? What? แล้วผ่านยังไงอ่ะ งั้นเราแอบมาตรงนี้ได้ไหม จะได้ไม่โดน โดนอยู่ดี เดี๋ยว หายวะ งง อะไรอีกแล้วเนี่ย มันเอา puzzle อะไรแปลกๆมาให้เล่นอีกแล้วเนี่ย ไม่มีให้ interact กับอะไรเลยด้วย เอ๊ะ หรือวิ่งวะ เป็นไปได้ไหม ลองวิ่งดิ วิ่ง เฮ้ย วิ่งได้ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ไล่จับว่ะ โอ้ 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 อยู่ฝั่งนี้เลย ไล่จับ ไล่จับ เออ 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 What เป็นการเล่นยากมากอันนี้ โอ้ย มา ตึง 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 มานี่ก่อน ตึง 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 ผ่าน What โอ้โหเราเล่นใหม่ ตึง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  ตึง อันนี้เข้ากลาง เอ้าเข้ากลางไม่ได้เหรอหลบได้หมดอะหลบได้หมดอะหลบได้หมดอะ เออ ปีนขึ้นไปได้ไหม เออ เฮ้ยมีบันไดมีบันได ขึ้นบันได คิดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ โอเคไม่มีลงมา What โอ้มันมีเวลาด้วยโอ้โห โอเคบันไดห้ามขึ้นบันไดห้ามขึ้นบันไดอย่าขึ้นบันไดอย่าขึ้น อ๋อ โอเคบันไดต้องขึ้นบันไดต้องขึ้น เร็ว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  ฮึบฮึบ ไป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  ไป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  ซิกแซกซิกแซกซิกแซกไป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 ตื่นเต้นเอ้ยนอน ไปไปผลักพร้อมกัน เออ ไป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 ออกจากบ้านแล้วออกจากบ้านได้แล้ว เฮ้ยผมออกจากบ้านได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยสายฟ้า เอ้ยชึบ thank you เออ ลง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 เฮ้ยมาแล้วโอ้โห มึงก็มาเร็วเกิน ไปเร็ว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  เดี๋ยวพ่อบ้านตามมาทันเดี๋ยวพ่อบ้านตามมาทัน เอา โอเคอ่ะ แล้วมันเอียงกับอะไรอ่ะ อย่านะอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ โอเคไม่ล่วงแล้วไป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  โอ้สไลด์ โอเค บันไดไม้บันไดไม้ไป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 ลูกไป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 น้องเตี้ยไปเร็วโอ้ ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วเร็วเร็ว พอบ้านมันลอยได้ไม่รู้มันลอยข้ามมานี้มาได้ไหม เร็วเร็วเร็วน้องเตี้ยเร็ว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  เร็ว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 อย่าไปโดนอย่าไปโดนเดี๋ยวไปโดนหนามอะไรอีก อย่าไปโดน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 เข้าไปเข้าบ้านเข้าไปเอาเข้าไปสิเออ เอา ทำไมอะทำไมเราไม่ให้ น้องเขาเข้าอ่ะ เราจะไม่ให้เขาเข้าจริงๆเหรอ ทำไมน้องเตี้ยอำมหิตขนาดนี้ ปล่อยให้เคียวพัฒาโดนจับเหรอ เอ๊ะได้ยินเสียงเหมือนใครหัวเราะหรือร้องไห้ โอ้โห โอ้โห What ต้องทำไงอะ เมื่อกี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าให้เล่นแล้วอะ วิ่งขวาเนี่ยเหรอ โอ้ยกรีดกรีดเขากรีดเขากรีดเราลงเราลงเราไปกล่องนะเราไปกล่องเราไปกล่องโอ้ยโอ้โหโอ้โหมึงกลับหัวกลับหางมันน่ะมึงกลับหัวกลับหางมันน่ะทำไมมันเร็วกว่าเราทำไมมันเร็วกว่าเราทำไมมันเร็วกว่าเรามันจะถึงอยู่แล้วทำไมกัน หรือเท่ากันวะ ผมคิดไปเองวะเนี่ยนกจิกหัวมัน นก คุณนก จิกหัวมัน ไม่จิก จะถึงแล้วอะ จะถึงแล้วหรือเปล่านะจะถึงแล้วหรือเปล่านะ ทำไงอะ นี่บั๊กด้วยเนี่ยให้เล่นจนถึงเมื่อไหร่เนี่ย ทำไมมันสูงอะไรขนาดนี้ มือผมแข็งไปหมดแล้ว ช่วยเร็วช่วยเร็ว เอาล่วงลงไปด้วย พัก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  ทำไมมันผลักไม่ได้วะ ผลักเร็ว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  ผลักเร็วผลักเร็ว ไปต่อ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  ไปเร็ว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 ช่วยกัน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  ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันไปเร็ววิ่งกันเป็น parallel วิ่งไปกันเป็น parallel ไปเร็วไปเร็ว มาดิ งัดจึงงึกเข้าให้เรียบร้อยเสร็จ แล้ว โอ้ยเจ้าว่า ไม่นะ ตุ่มโบ๊ะเลย ทำไมงะ เหลือแต่ เสื้อสีเหลือง อ้าวจบแล้ว อ่ะ จบแล้ว ก็คือน้องเหลืองคือคนที่ทรงผมคีโอพัตตาเมื่อกี้คือน้องเหลืองเหรอ หรือว่า ฮูดสีเหลืองอันนี้ มัน ลอยไป แล้ว น้องเหลืองก็เก็บได้ เพราะว่าน้องคีโอพัตตาไม่น่าจะกระโดดลงมาเก็บนะ ถูกไหมมันน่าจะพัดไปอ่ะ มันน่าจะพัดฮูดสีเหลืองนี่ไปแต่คนเมื่อกี้ น้องเตี้ยที่ผมเล่นอ่ะผมไม่คิดว่าตายนะ เพราะว่าเกมหลายๆเกมคือถ้าเกิดไม่เห็นศพอ่ะ มันมีโอกาสฟื้นเสมอเลยนะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้กับเกมนี้หรือเปล่าอะไรเนี่ยเล่นมาทั้งเกมสุดท้ายตกหน้าผาเหรอวะ dark ทุกภาค <laughs> คือถ้าให้ผมผูกอ่ะผมมีไอเดียหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันจะถูกไหมนะ ก็คือไอเสื้อเหลืองเนี่ยมันก็ลอยไปตามทะเลนั่นแหละ แล้วมันก็ โดนจับนู่นนี่นั่นแล้วไปตกอยู่ตรงถังขยะแล้วมันก็จะไปต่อที่ภาค2ที่น้องเหลือง ไปได้ชุดมา เป็นชุดสีเหลืองแล้วก็ไปต่อที่ภาค1ว่า น้องเหลืองสุดท้ายก็ได้มีพลังแล้วก็กลายเป็นแบบ ได้มีพลังนั่นแหละ แต่มันก็จะขัดกับที่แบบทฤษฎีหลายๆคนที่เขาบอกว่าภาค1เกิดก่อนภาค2อะไรเงี้ยจริงๆใจผมก็ยังปักก็ยังเชื่อว่าภาค2เกิดก่อนภาค1นะ <laughs> แต่ว่าอันนี้แล้วแต่บุคคลนะเพราะว่ามันเกมมันยังไม่ได้เฉลยชัดเจนมันก็ทิ้งปมให้เราคิดกันนั่นแหละ มันเป็นเสน่ห์ของเกมเลยล่ะ ถ้าเกิดทุกคนคิดยังไงก็มาบอกกันได้นี่น้องเหลือง น้องเหลืองปะเนี่ยน้องเคียวพัตตาเนี่ย เฮ้ยสรุปน้องเคียวพัตตาลงมาว่ะ เฮ้ย น้องคีโอพัตตาลงมาแสดงว่าน้องคีโอพัตตาอาจจะเป็นน้องเหลือง ก็ได้นะ ใช่ไหม เราสามารถ ดูตรงไหนได้ไหม มีโอกาสเหมือนกันนะว่าน้องคีโอพัตตาเป็นน้องเหลืองก็คือ ลงมาเพื่อมาเก็บเพื่อมาลอยน้ำแล้วก็เก็บไปอะไรเงี้ย แต่ว่า ฮูดมันไม่ใช่ว่ามันลอยไปไกลแล้วเหรออันนี้แปลกใจนิดนึง ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นว่าน้องคิวพัตตาคือน้องเหลืองก็จะตรงกับอีกทฤษฎีหนึ่งเลยว่าแบบนี่คือวิธีที่น้องได้เสื้อฮูดมาก็คืออยู่ก่อนภาคหนึ่งแล้วก็ไปเกิด เหตุการณ์ภาคหนึ่งแล้วก็ไปเกิดเหตุการณ์ภาคสองอะไรเงี้ยมันก็เข้าทั้งสองอันนะถ้าในมุมที่ผมคิด เสียดายอยากให้มันต่อเลยพรุ่งนี้มี Little Nightmare 3 เลยได้ไหมอะอยากรู้บทสรุปของโลกนี้ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ไม่รู้จะได้ดูไหมนะ <laughs> โอเควันนี้ Little Nightmare เอ้ยวันนี้ Very Little Nightmare ก็จบลงไปแล้วนะนี่ก็น่าจะเป็น เกมสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วที่ผมจะได้เล่นก็เล่นหมดทุกภาคและสามารถ ตามย้อนดูได้หมดเลยตั้งแต่ Very Little Nightmare จนถึง Little Nightmare 2 แล้วมี Inside แล้วมี Limbo อีกนะถ้าเกิดใครยังไม่ดูหรือว่าพลาดอะไรไปก็เชิญรับชมได้เลยนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมต่อไปผมจะเล่นอะไรเนาะมาลุ้นกันส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมจริงๆฮะ สวัสดีครับ